สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว สปป.ลาวนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง 200 ล้านลิตร สื่อสปป.ลาวรายงานว่าบริษัทรัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อเพลิงลาว ได้เริ่มทยอยนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศจำนวน 200 ล้านลิตร เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวไว้ โดยขนส่งข้ามชายแดนผ่านทางสะพานและแพข้ามแม่น้ำโขง ซึ่งปกติสปป.ลาวนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ 120 ล้านลิตรต่อเดือน จากเพจลาวยูธเรดิโอก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ นอกจากการกักตุนเงินตราต่างประเทศเพื่อปั่นราคาจนทำให้เงินกีบอ่อนค่าอย่างหนัก ก็ยังมีการกักตุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อปั่นราคาอีกด้วย ใครที่ทำขอให้ขาดทุน แล้วน้ำมัน 200 ล้านลิตรนี้มาจากประเทศไหนไม่เห็นระบุ ท่านต่อไปครับ รัฐบาลและสื่อก็แปลกไม่ยอมบอกว่าน้ำมันถูกส่งมาจากประเทศไหนทำเหมือนเป็นของผิดกฎหมาย แต่ก็เอาเถอะถึงจะไม่บอกประชาชนก็รู้อยู่แล้ว รถขนส่งเป็นรถไทยและข้ามชายแดนลาวไทย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นน้ำมันมาจากประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ตั้งแต่ประเทศขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงประชาชนก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก รัฐบาลจะทำอะไรก็รีบทำอย่าช้าเหมือนมนุษย์เต่าหรือมนุษย์ถ้ำยุคนี้ต้องคิดเร็วทำเร็ว ในอาเซียนก็มีประเทศลาวนี่แหละที่เดินช้ากว่าประเทศอื่นเขา ท่านต่อไปครับทำไมไม่ส่งผ่านทางภาคใต้ของลาวบ้าง เพราะทางภาคใต้มีแผ่นดินติดกับไทยไม่มีแม่น้ำโขงกั้น การขนส่งคมนาคมก็สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นแขวงสาละวันจำปาสักอัตตปือและเซกอง ทำไมขนไปส่งที่เวียงจันทร์ทั้งหมดไม่เข้าใจ ท่านต่อไปครับ ชื่นชมรัฐบาลฉลาดส่องใสและชื่นชมมิตรภาพสายสัมพันธ์ระหว่างลาวและรัสเซียที่มีมาอย่างยาวนานและยิ่งใหญ่ ขอบใจท่านปูตินที่ส่งน้ำมันเชื้อเพลิงมาให้ลาว แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลคนละทวีปก็ยังอุตส่าห์ส่งมาให้ตั้ง 200 ล้านลิตร จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ก็เพราะอวยรัฐบาลแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้ประเทศชาติถึงได้มาถึงจุดนี้ เงินเฟ้อสินค้าแพงน้ำมันเชื้อเพลิงขาดแคลน ทั้งที่น้ำมันเชื้อเพลิงถูกส่งข้ามชายแดนลาวไทย แต่กลับบอกว่าเป็นของรัสเซียส่งมาให้ โง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่ ท่านต่อไปครับ ขอถามรัฐบาลหน่อยน้ำมันเชื้อเพลิง 200 ล้านลิตรนี้จะใช้เวลากี่วันกี่เดือนในการนำเข้า ไม่ใช่นำเข้าเดือนละ 20 ล้านลิตรจนกว่าจะครบ 200 ล้านลิตรนะ ถ้าเป็นแบบนี้คงไม่แตกต่างกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ท่านต่อไปครับ ถ้าประเทศลาวไม่มีเขื่อนผลิตไฟฟ้าป่านนี้คงเหมือนกับประเทศศรีลังกาไปแล้ว ที่รัฐบาลต้องกำหนดจ่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนเป็นเวลา แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไป อย่าลืมว่าเขื่อนผลิตไฟฟ้าไม่ได้เป็นของลาว 100% ท่านต่อไปครับ แล้วโรงกลั่นน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศที่รัฐบาลลาวภูมิใจนักหนาเมื่อไรจะเปิดทำการ หรือต้องรอให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงลิตรละ 100 บาทซะก่อน แค่นี้ประชาชนก็จะอดตายอยู่แล้ว ค่าแรง1วันได้น้ำมันแค่ 2 ลิตร ท่านต่อไปครับ สั่งเข้ามา 200 ล้านลิตรจะให้ใช้กี่เดือนทำไมรัฐบาลไม่บอก ไม่ใช่ทำไปเพราะแก้ผ้าเอาหน้ารอดนะ ต้องมีความจริงใจและแผนการแก้ปัญหาระยะยาว เพราะปัญหานี้ถือเป็นวาระแห่งชาติ ไม่ใช่ใช้หมด 200 ล้านลิตรแล้วค่อยมาคิดกันอีกที จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ปกติก็ต้องมี 120 ล้านลิตรต่อเดือนถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของทั้งประเทศ 200 ล้านลิตรก็ใช้ได้แค่เดือนครึ่งแล้วหลังจากนั้นจะทำอะไรต่อ นี่ยังไม่รวมถึงต้องทำสต็อกอีกด้วย น้ำมันเชื้อเพลิงนะไม่ใช่น้ำเปล่าที่จะซื้อตอนไหนก็ได้ ท่านต่อไปครับ ผลมาจากการบริหารงานผิดพลาดของรัฐบาล ความผิดพลาดไม่ได้เพิ่งเกิดมาจากรัฐบาลชุดนี้ แต่มันสะสมมาจากรัฐบาลหลายชุดก่อนหน้านี้ เอาเป็นว่าผู้นำรัฐบาลไม่ทันโลก ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกท่านจะวางอำนาจแล้วกลับไปเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ท่านต่อไปครับ รัฐมนตรีที่ให้สัญญากับประชาชนว่าปัญหาการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงจะหมดไปทำไมไม่ออกมาชี้แจงเมื่อไม่ได้เป็นไปตามที่สัญญา ถ้าเป็นรัฐมนตรีของต่างประเทศคงลาออกแล้ว เพื่อรับผิดชอบผลงานของตัวเอง ท่านต่อไปครับ ถ้าไม่กลั่นเองก็ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจากไทยนั่นแหละดีแล้วมีคุณภาพด้วย ของเวียดนามไม่ไหวคุณภาพไม่ค่อยได้ตามมาตรฐาน ทั้งเรื่องของสินค้าและงานบริการ แต่ถ้ามีน้ำมันที่กลั่นเองภายในประเทศฉันก็จะใช้ ท่านต่อไปครับ น้ำมันเชื้อเพลิงจะมาจากไทยหรือรัสเซียไม่สำคัญ แต่สำคัญอยู่ที่ว่ามีเงินซื้อหรือไม่ แต่คิดว่า 200 ล้านลิตรนี้เป็นของไทยอย่างแน่นอน แต่จะได้มาด้วยการซื้อเงินสดหรือเป็นการเอามาใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง อันนี้ไม่รู้ต้องถามรัฐบาล จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ คิดว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงมาจากไทย และเป็นการเอามาใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง โดยรัฐบาลเป็นผู้ค้ำประกันให้บริษัทรัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อเพลิงลาว ถ้าพูดให้เข้าใจก็คือไปขอไทยมาใช้ก่อนนั่นแหละ อันนี้แค่วิเคราะห์ตามสถานการณ์นะ ท่านต่อไปครับ อาทิตย์ที่แล้วรัฐบาลบอกว่าวันจันทร์ปัญหาน้ำมันเชื้อเพลิงขาดแคลนในลาวจะเข้าสู่ภาวะปกติ แต่มาวันนี้กลับบอกว่าเข้าใกล้ภาวะปกติแล้วขอให้ประชาชนอดทนรออีกนิด สรุปแล้วเรื่องไหนคือเรื่องจริงกันแน่ ท่านต่อไปครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะวิตกกังวลอะไรมากนักกับเรื่องน้ำมันขาดแคลนเพราะชินกับการขับรถข้ามด่านไปเติมฝั่งไทยแล้วต้องไปทุกอาทิตย์เพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคขากลับก็เติมน้ำมันเต็มถังกลับมาด้วยท่านต่อไปครับตามตะเข็บชายแดนลาวไทยที่ห่างจากตัวนครหลวงเวียงจันทร์ก็มีการลักลอบขนน้ำมันเชื้อเพลิงจากไทยเข้าลาวเป็นว่าเล่นเมื่อเช้าก็ดูข่าวมีการลักลอบขนข้ามแม่น้ำเหืองตรงข้ามจังหวัดเลยของประเทศไทยท่านต่อไปครับ น้ำมันเชื้อเพลิงถ้าเป็นสำเร็จรูปก็จะมาจากประเทศไทยประมาณ 70% เป็นไปไม่ได้ที่จะมาจากรัสเซียคงไม่มีการขนน้ำมันเชื้อเพลิงสำเร็จรูปข้ามทวีปมีแต่น้ำมันดิบเท่านั้นที่ขนกันแล้วก็เอามากลั่นภายในประเทศจากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับก็ยังมีคอมเมนต์ของบางคนในโพสต์นี้ที่หลับหูหลับตาเชื่อโดยสนิทใจว่าน้ำมันเชื้อเพลิง200ล้านลิตรนี้ถูกส่งมาจากรัสเซียไม่รู้จะหัวเราะหรือสมเพชดีแค่รู้ว่าส่งผ่านชายแดนลาวไทยก็น่าจะรู้แล้วว่ามันมาจากประเทศไหนท่านต่อไปครับถ้านำเข้าไม่ได้ถึงความต้องการของทั้งประเทศ120ล้านลิตรต่อเดือนก็ขอให้ได้ครึ่งหนึ่ง60ล้านลิตรอย่างน้อยก็บรรเทาได้บ้างไม่ใช่20ล้านลิตรเหมือนเมื่อก่อนต้องเข้าใจว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นปัจจัยหลักของเศรษฐกิจท่านต่อไปครับดีใจจนน้ำตาไหลพรากเมื่อได้ยินว่ารัฐบาลจะนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง200ล้านลิตรหวังว่าคงจะเป็น200ล้านลิตรต่อเดือนไม่ใช่200ล้านลิตรต่อปีนะรัฐบาลคงจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนเพราะทุกวันนี้ยังรอปั๊มน้ำมันข้างบ้านเปิดอยู่นะท่านต่อไปครับเดือนที่แล้วรู้สึกวิตกกังวลมากกับสถานการณ์การขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงในลาวแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกเป็นกังวลอะไรเลยเพราะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วสงสารก็แต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศต้องลำบากมากท่านต่อไปครับทำไมไม่ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากรัสเซียเพราะมีราคาถูกกว่าตลาดโลกและอาจจะถูกมากยิ่งขึ้นเพราะความสัมพันธ์ลาวรัสเซียมีมาอย่างยาวนานและแน่นแฟ้นขนาดจีนยังซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียเลยจากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับถ้าลาวซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากรัสเซียจะส่งทางบกผ่านจีนลงมาลาวก็ได้หรือส่งทางเรือขึ้นเวียดนามแล้วค่อยเข้าลาวก็ได้อีกเช่นกันอย่างน้อยรัสเซียจีนเวียดนามและลาวก็เป็นพันธมิตรกันท่านต่อไปครับทำไมประเทศลาวมาถึงจุดนี้ได้ทั้งที่ประชากรทั้งประเทศมีแค่7ล้านกว่าคนมันน่าจะง่ายกับการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรหรืองบประมาณลองดูประเทศไทย70ล้านกว่าคนทำไมพวกเขาบริหารจัดการได้ท่านต่อไปครับณเวลานี้ฉันกำลังอยู่ในขณะรอเติมน้ำมันเชื้อเพลิงวันนี้ก็ไม่ได้รอนานอะไรเพราะหลังจากที่รัฐบาลประกาศนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง200ล้านลิตรก็ดีขึ้นจากที่เคยรอ2ชั่วโมงก็เหลือ1ชั่วโมงครึ่งสบายดีรัฐบาลฉลาดส่องใส ท่านต่อไปครับ ความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทั้งประเทศ 120 ล้านลิตรต่อเดือน ทำไมไม่นำเข้า 360 ล้านลิตร เพื่อส่วนต่างจะได้ทำเป็นสต็อก อย่างน้อยก็ได้ 2 เดือนมันจะได้อุ่นใจ ก็คิดแบบขอไปทีอย่างนี้แหละถึงได้มาถึงจุดนี้ ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ตอนนี้จะทำนาหาน้ำมันเชื้อเพลิงเติมรถไถนายากมาก ถ้าประเทศลาวยังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างนี้ รับรองปีนี้คงไม่มีข้าวกินเพราะไม่ได้ทำนา จะใช้ควายไถนาเหมือนบรรพบุรุษก็ไม่ได้ เพราะไม่มีควายแล้ว นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ